ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์กำลังผลักดันให้เกิดแนวทางยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างสันติวิธีค่ะ โดย VOA ได้สำรวจแนวทางต่างๆ ที่บรรดานักวิเคราะห์หลายคนเสนอเอาไว้สำหรับการสร้างสันติภาพในระยะยาวในยูเครนค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้คุณทรงพจน์สุภาผลเรียบเรียงรายงานจากผู้สื่อข่าว VOA ทาเทียนา โวรอสโกมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับก็เป็น 4 ข้อเสนอนะครับที่เกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในยูเครนที่ออกมาจากทางสถาบันคลังสมองหรือว่า Think Tank หลายแห่งนะครับใน สหรัฐเองนะครับมีตั้งแต่เรื่องของการเพิ่มแรงกดดันขั้นสูงสุดนะครับการเจรจาด้วยการถือไพ่ที่เหนือกว่า การโน้มน้าวด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและแนวทางสายกลางนะครับไปกันที่อันแรกนะครับคือการเพิ่มแรงกดดันขั้นสูงสุดนะครับซึ่งเป็นข้อเสนอของ Center for European Policy Analysis หรือ CEPA นะครับซึ่งใช้ชื่อว่าเป็นรายงานที่ใช้ชื่อว่า How to Win a Seven Point Plan for Sustainable Peace in Ukraine นะครับเรียกร้องให้ใช้ยุทธศาสตร์เพิ่มแรงกดดันขั้นสูงสุดเพื่อให้รัสเซียเนี่ยเข้าสู่การเจรจาเพื่อหาทางออกโดยข้อเสนอนี้ ระบุถึงสิ่งที่สหรัฐและพันธมิตรควรทำนะครับก็คือ จัดหาความสนับสนุนฉุกเฉินให้แก่ยูเครนโดยไม่มีข้อแม้เป้าหมายก็เพื่อลดศักยภาพทางทหารของรัสเซียและยกระดับจุดยืนการเจรจาของยูเครนด้วย แล้วก็รวมถึงการเพิ่มมาตรการลงโทษต่อสถาบันการเงินและภาคพลังงานของรัสเซียนะครับนำทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้มาใช้สนับสนุนทางการทหารต่อยูเครนและก็ฟื้นฟูประเทศตลอดจนเพิ่มมาตรการลงโทษชุดใหม่เพื่อกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียรวมทั้งกดดันไปถึงรัฐบาลเผด็จการในจีนอิหร่านและเกาหลีเหนือด้วยนะครับ ซีผ้ากล่าวว่ายูเครนและยุโรปต้องถูกรวมอยู่ในการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียและสหรัฐก็ควรสนับสนุนกองกำลังพันธมิตรที่มียุโรปเป็นแกนนำเพื่อบังคับใช้มาตรการหยุดยิงในยูเครนและพันธมิตรในยุโรปเองก็ต้องเดินหน้ารับรองยูเครนให้เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปนะครับ ทางด้านแคทเธอรีนซานเดกผู้อำนวยการฝ่ายความมั่นคงและการทหารข้ามแอตแลนติกของซีพากล่าวกับ VOA ภาคภาษายูเครนว่าสหรัฐควรเข้าสู่กระบวนการเจรจากับรัสเซียเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับยูเครนและใช้เครื่องมือทางการทูตที่เข้มแข็งที่สุดและเสริมว่าไม่ควรนำประเด็นเรื่องการสมัครเป็นสมาชิกองค์การนาโต้ของยูเครนนั้นรวมอยู่ในการเจรจากับรัสเซียซึ่งไม่ใช่สมาชิกของนาโต้นะครับเพราะจะเหมือนเป็นการมอบอำนาจวีโต้ให้กับรัสเซียนั่นเองนะครับ ไปที่ข้อเสนอที่2นะครับคือการเจรจาด้วยการถือไพ่ที่เหนือกว่านะครับ เป็นข้อเสนอจากทางจอร์จ รูดอฟนักวิชาการอาวุโสของสถาบันคลังสมองเยอรมัน มาเชลฟันนะครับผู้เคยจัดทำนโยบายด้านรัสเซียและยูเครนให้กับสภาความมั่นคงแห่งชาติในรัฐบาลประธานาธิบดีทรัมป์สมัยแรกได้เสนอแนวทางการเจรจาเพื่อยุติสงครามในยูเครนเอาไว้นะครับโดยบอกให้สหรัฐเข้าหาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ยูเครนด้วยจุดยืนที่แข็งแกร่ง เนื่องด้วยความถดถอยของปูตินจากสงครามกับยูเครนซึ่งทำให้ประธานาธิบดีทรัมป์ตอนนี้ถือไพ่เหนือกว่าในความสัมพันธ์ทวิภาคีกับรัสเซียนะครับและสามารถเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขในการเจรจากับรัสเซียได้นะครับเขายังบอกด้วยนะครับว่าช่วงเวลาสำคัญของการเจรจาเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อปูตินปฏิเสธที่จะยอมรับเงื่อนไขบางอย่างของข้อตกลงซึ่งทรัมป์ต้องพร้อมที่จะเดินออกจากการเจรจาทันทีเมื่อเวลานั้นมาถึงนะครับ การเจรจาดังกล่าวยังพ่วงไปกับการใช้มาตรการลงโทษและการกดดันทางเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะพลังงานซึ่งถือเป็นรายได้สำคัญของรัสเซียโดยอาจร่วมมือกับซาอุดิอาระเบียเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกซึ่งจะทำให้ราคาเชื้อเพลิงลดลงและจะส่งผลให้มาตรการลงโทษต่อรัสเซียนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนักวิชาการผู้นี้แนะนำเช่นกันให้ขายทรัพย์สินของรัสเซียทั้งหมดที่ถูกอายัดไว้มูลค่า 300,000 ล้านดอลลาร์เพื่อนำไปซื้ออาวุธให้แก่ยูเครนพร้อมกับให้ยุโรปเพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้นสำหรับการจัดหาอาวุธและส่งทหารรักษาสันติภาพ 100,000 คนเข้าไปช่วยรักษาความสงบในยูเครนหลังสงครามนะครับ ผ่านไปแล้ว2ข้อเสนอนะครับมาที่ข้อเสนอที่3นะครับโน้มน้าวด้วยผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยสถาบัน American Enterprise นะครับโดยเอเลน แมคคัสเกอร์ เฟเดริก เคแกนและริชาร์ด ซิมส์ระบุในรายงานว่าหากสหรัฐยุติการสนับสนุนยูเครนจะทำให้ยูเครนเนี่ยพ่ายแพ้และรัสเซียสามารถรุกคืบเข้าไปในดินแดนส่วนอื่นของยุโรปซึ่งจะมีผลกระทบมากมายตามมานะครับรายงานชี้ว่าการสนับสนุนยูเครนให้ได้รับชัยชนะเหนือรัสเซียนั้นจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจสูงสุดให้กับสหรัฐนะครับ และยังบอกด้วยว่าโลกที่มีรัสเซียเรืองอำนาจจะเป็นอันตรายและส่งผลร้ายทางเศรษฐกิจต่ออเมริกามากกว่าเดิมส่วนหนึ่งเป็นเพราะค่าใช้จ่ายด้านการทหารที่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 808,000 ล้านดอลลาร์ในช่วง 5 ปีข้างหน้านั่นเองนะครับรายงานบอกด้วยว่าการทำให้สงครามนี้สิ้นสุดในระยะเวลาอันสั้นจะช่วยให้อุตสาหกรรมในยูเครนเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วและจะช่วยสร้างเสถียรภาพในยุโรปได้นะครับ ไปที่ข้อเสนอสุดท้ายนะครับก็คือเป็นเรื่องของแนวทางสายกลางนะครับซึ่งมาจากรายงาน Project 2025 Presidential Transition Project ขององค์กร Heritage Foundation นะครับ ระบุถึงคำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับสงครามในยูเครนโดยเสนอให้เดินทางสายกลางที่ไม่โน้มเอียงไปในทางสนับสนุนหรือต่อต้านการช่วยเหลือยูเครนมากเกินไปนะครับ โดยรายงานชิ้นนี้บอกว่าความช่วยเหลือของสหรัฐที่ให้แก่ยูเครนจะต้องได้รับการชดเชยทางการเงินและต้องถูกจำกัดอยู่ที่ความช่วยเหลือทางทหารเท่านั้นโดยที่พันธมิตรของยูเครนในยุโรปจะเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและต้องมีการระบุถึงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแห่งชาติที่ชัดเจนนะครับโดยเจมส์ คาลาฟาโนผู้เชี่ยวชาญของ Heritage Foundation ยืนยันกับ VOA ว่าการทำให้ยูเครนเป็นอิสระจากการรุกรานของรัสเซียและสามารถปกป้องตนเองได้นั้นคือผลประโยชน์ของสหรัฐนะครับคุณนีธิกาญ